จังออกมาเออ
โอ๊ย แล้วสิตายย้อนปิง
บ่เข้าใจคือกัน
โอ้ ได้ออกมาแล้ว
เอาสักคนมาก
โอ้ยผู้ใดนิมนต์พระมาอีกบัด ว่าท่านได้มีผู้ใจ
เรมาเราตนได้ออกจากอาราม เพื่อตามหาคนหักสื่อลาวดีน้อย ใจพี่ยังแฟนหน่อยน้ำนางทุกเท่าคำปฏิบัติท่านคำกับบ้านอยู่ใน เพราะใจอายห่วงแต่นาง แน่นอน
นมัสการพระเข้าจุน
พระคุณเจ้า
อีพ่อโบไปเว อีน้ำบ่อาบ อีแสลแสลอีสองจิตสองใจ
ไม่อย่างอี
มึงหลบกู มาอยู่นี่เชียวเหรอ กูถามหามึงแทบพลิกแผ่นดินอยู่แล้ว อีลาวดี
แม่นหยังเศร้าเศร้าเศร้าที่ถามเอาอยู่
ห่วยไปเศร้าเธอ
สิมาล่าว่าดีล่าว่าหยัง
เอา มึงเป็นนางเอกบ่แม่นติ
โอ้ยก็เลยบ่หูจักนี่เจ้าภาพ
ฮะ
เจ้าภาพ
เจ้าพี่
เจ้าภาพ ฉันผิดบังอยู่เจ้าเป็นไผ
เอานี่ก็เรวัดเรวัดเรวัด บ่แม่นเล่บ้านเด้เรวัด
บ่คือเป็นเล่นเป็นตัวไม้ยังสิคือ
ตัวไหนล่ะ
ตัวไหนล่ะ
ไส้อิ๋ว
โอ้ย ไส้อิ๋วนี่คือหยัง
ลิง
กูบ่กูบ่เล่นดอกไส้อิ๋ว
เป็นหยัง
ฟันน้ำหาพระไตรปิฎก
พุ่นไปเอาเงินเขาจะมากินมาท่านน้ำพุ่น
ได้ล่ะ
เออ
สาธุ
พูดแม่จะทางไฟพูดแม่ห้วย
พุ่นแม่
โอ้ย
โอ้
โอ้
ย
ย
เท่าหลายเบิดไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
ยี่สิบบาทก็ได้หายากเนาะ
เจ้าของตาก็เห็นหุงมาดิ
อ้าวเท่าแล้วเท่าเลยเนาะ
เรารับเป็นอหย่างก่อนครับแม่
เอาอยู่แดงไม่ฮีอยู่ดีไม่แห้ง
ลำพัน
เรวัดเรวัดน้ำหาลาวดี
โอ้ยบางหนึ่งบอกอีนั่งหนึ่งเข้าไปว่าหนึ่งรับงานกินปิ่ง
เอาเขาลำเลียงยาจุดปิง
บอกมาพูดแรกออกมาบอก
เอาเรื่องนี้แหละพ่อยุทธเอาเรื่องนี้แหละคนมักเรื่องเออเอาเรื่องนี้แหละ
ฮะเอาเรื่องนี้ดิ เออมักน้ำนี่
ลำเลียงนี่มันมีสาระเนี่ยหาสาระ
แบบไหน
เป็นพระไตรปิฎก
โอ้
นิทานชาดก
มีท่านชาดก
เป็นปฐมสมโปรด
บัตรผมผสมโพธ
จ้ะ มักอยู่มักอยู่ในท่านผสมข้าวโพดนี่
โอ้
แม่ต้องที่ผสมกับพวก
ใส่เนยน้ำบ่ เอารับเรื่องนี้รับเรื่องนี้ขันวางสั่น
ขอบคุณ ห้อยห้อยห้อย
ขอบคุณครับ
เออเอา
เออให้พร
หลวงพ่อให้พร
ยะถาวาลีห้อย
มา
ยะถาวลีปะโหน
อย่าเด็ก
ของคนอยู่ใต้น้ำค้า
มีคนอยู่ใต้น้ำค้าง
หีมาอยู่ใต้
โอ้ย
ไปพูด
จะมันสวนเนาะ
รับเรื่องนี้รับเรื่องนี้ เดี๋ยวไปบอกเขาก็ได้พอเด้อ
พี่น้องเอ๋ยจากนั้นขุนแผนตามหาน้องอีวันท่องสั่งตัว เอาบักปอบเนี่ยบอกท่านแล้ว อยู่มันนั่นประสานเป็น โอ้โถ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  ถ้ากูบอกออกมากูจะบ่เห็นกับตาเลยว่ะ มึงนี่ บ่เลือกแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ามึงก็บ่ไหว ไหววันทอง มึงนี่สมควรตาย กูจะตัดคอมึงเสียประจานบอกให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่คนพวก
โอ้ สาว โอ้ยบอกว่าพ่อผัวเอ้ย แล้วแต่อยากฆ่าเขาเอา
เออ นี่ กูจะตัดคอมึง เสียประจานมึงตาย
โอ้
เมื่อที่ไปไฉ
มึงสิไปใส่
แอนน่ะ มึงแอบนี่ชูกับพระมันบ่ เรียกพระหน้าตาดีๆกูว่าเดี๋ยวมาเสียกเอาหน้าขาคือลิง
โอ้ยบักหักมึงเอ้ยหน้ามึงกลัวมันสิ้นหยำไข่ไว้อย่างนี้
โอ้ยบักผีไปกอง
กองกอย
กองไว้
อันเดียวกัน
แอนนะมีการเสี่ยงนิ้วว่ามึงเอาอยู่มา
เออ เออมันถึกมันถึกไปว่าจะมากูบอกปอบ
เอานิ้วมา
เออ
เอาให้มัน
เออ บ่โซ่โอ้โอ้บ่โซ่
ตบจะได้ คือบ่ดัง ตบดังๆเอาไม้เข้าใกล้ๆกูที่ตบปอบ
คนดำก็เจ็บตัว
เนี่ย
อุ้ย
เว้ย เรื่องนี้ลิ้นบ่เจียว
เฮ้ย
อ่ะเอานี่มา
มึงกับบอกเดียว
เอาเลย
อีวันทอง
เอามันเลยเอามันเลย
กูจะจัดการมันเอง
มันมาได้
ถอยไป
เอามัน
บ่ได้
กูคือคุณแผน
เอามันเลย
เปียก
ตายครับ
สต็อป
มึงไป
มูลนิธิ มูลกะทิ
มูลนิธิมึงไปมึงตายยกมือขึ้น มึงเสียวบ่นิว
อย่านะฉันไม่รู้นะ
เดี๋ยวกูจับยัดเมนเลยนี่ใส่ละพระไปใส่ละพระ
ฉันนอนนา อย่านะฉันไม่รู้นะฉันนอนนา
โอ้บอกเลขบ่ถึงละหาอยู่น้ำหน้าวัดดี
อ้าวนอนเอาเลขเนาะ
โอ้โพดโพดโตสกัด
สาม เอาทำไมเล่นปืนล่ะ
Stand up please.
อะไรนะ
Stand up please.
สแตนบาย
Stand up เคยกินบ่ลูกปืน ฮะเคยกินบ่
เอาเมื่อวานกูกินกระปนสองกระบอกไม่เห็นตายเลย
ลงมาพี่
ทำไม
โตเป็นพระอีหลีบ่นี่เป็นพระพระแท้ๆบ่ เคยกินไหมนี่
ไปใกล้
ไหนบ้างดู ว้ ใส่กางเกงในทางปีน
โอ้ยอีแตกหมา อีหานี่แหม่ มาสร้างเด็กกูก็ซาแท้ กูจะยิงหีอีหานี่
ปืนบ่แตกบ่ตายครับ
คือบ่ลูก โอ้ยพี่น้องเอ้ยหนีขาดแม่
บริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดโดยนักทุ่งกับปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มสมบูรณ์ทีวิวเอฟซีรีส์วาไรตี้เกาหลีทีวีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกสมุนสมุนไพรงอนสวยน้องอิงอ่อน ฝ่ายลายน้ำยาปรับพนุ่มสุดที่พ้นดีไลท์ส่งมอบความสุขกันต่อบนเวทีมอบหน้าที่ให้กับพระหนุ่มสีหญิงเจิดจรัสวัดศิวดลเชิญครับ
ถ้าพี่ก้าวกายล่วงเกิน เชิญให้น้องจงแช่ง ความรักรุนแรง น้ำมันแพงมาดับไฟ คุยกัน วัดสิวดลสวัสดีครับ ขอเสียงคนสรวยไปลาดังๆในแล้วเย้ เย้ เช่ มา เฮ้ น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟมีอะไรแล้วก็เรียบร้อยใกล้ไฟอีกนิดจ้าชีดเข้าไปอีกหน่อยน้ำมันมีน้อยมืดหน่อยก็ทนเอานิดมาน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟรู้อะไรมันก็มืดมิดถูกนิดถูกหน่อยอย่าถือมือมันชอบสกิดอ้าวถูกน้อยถูกนิดอย่าไปคิดอะไรเลยพวกเราชาวนาชาวไทยห่างไกลมาก็กันนะไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันถึงมันเลยเรามาเจอเป็น เอียงไม่ต้องเสียงสามเชิญแต่โอ้เอ้ยน้ำมันก็ดันมาแพงน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟควันใจไม่ต้องระแวงถ้ามีเก่าไกลลงเกินเชิญให้น้องจงแช่งความรักรุนแรงน้ำมันแพงดับไฟคุยกัน แดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวยขอเสียงหน่อยจ้า น่ารักเย้ น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟมีอะไรแล้วก็เรียบร้อยไกลไปอีกนิดจ้าชีดเข้าไปอีกหน่อยมาน้ำมันมีน้อยเบิดหน่อยก็ทนเอานิดน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟดูอะไรมันก็มืดมิดมาถูกนิดถูกหน่อยอย่าถือ มือไม่ชอบสกิดอ่ะถูกน้อยถูกนิดอย่าไปคิดอะไรเลยพอเราชอบชอบใจห่างไกลพวกเขากันนะไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันถึงมันเลยเรามาจุดตะเกียงไม่ต้องเสียงสามเชิญแต่โอ้เอ้ยน้ำมันก็ดันมาแพงมากน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟควันใจไม่ต้องระแวงถ้ามีก็ไกลลงเกินเชิญให้น้องจงแข่งความรักรุนแรงน้ำมันแพงมาดับไฟคุยกันเย้ อาใครมีผัวมาเที่ยวขอเสียงดังๆแน่แล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ตกลงเป็นคู่ได้ถูกใจหรือเปล่าพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้ไอ้ดูสิแค่ผู้หญิงร่างกายก็อ่อนแอแต่ใจสิแน่จริงอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแต่จริงนะมารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา เราไปต้องแซวว่าเจ้าว่าหน้าลุนที่หรือถ้าเพิ่มพูนความหุ่นจากทางอิงอยากลองก็บอกเลยอยากมาดูสิแน่จริงอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแน่จริงนะมารักกันมาเรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัวตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้าเสือปืนไวใจต้องเด่นอย่ามัวแต่อ่านคนละเม็ดเสร็จคนอื่นเขานะ คอยมองตรงฉันเจ็บฉันหรือว่ารักถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกยิ่งแต่ดูพี่ต้องฉันนะที่นั้นทำเกรงกลัวอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแต่จริงนะมารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา โอ้ไม่ได้ว่าสวัสดีค่ะ ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยแล้ว ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัวตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้าเสือปืนไวใจต้องเด่นถ้ามัวแต่อ่านคนละเม็ดเสร็จคนอื่นเขานะ วันต้องช่างนะแต่ฉันรู้ว่ารักถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกยิ่งแต่ดูพี่ต้องช่างนะที่นั้นทำเกรงกลัวอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแต่จริงนะมารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ขอบคุณค่ะ
ส่งมอบความสุขต่อบนเวทีมอบหน้าที่ให้กับศิลปินเจ้าของงานเพลงกอดน้องแน่นๆกอดเขาอุ่นบอตัวแฟนมาจากไหนมีหลายสิบผลงานเพลงที่ท่านรู้จักและคุ้นเคยกับนางเอกหมอลำสาวเสียงเร่รายสุสายใหญ่เพชรบ้านแพง
สวัสดีค่ะ มวนๆกันต่อเลยค่ะกับสามผลงานเพลงเมเด ฟังไปเลยค่ะจากต้นฉบับค่ะสู่สายใยปานแพงค่ะพี่น้อง ไอ้มานั่งเฝ้า จนใจเงาเงาแอบหัก เข้าไปข้างข้าง น้องจึงรู้จากความจริง ลอยมาจีบปีทั้งที่มีแฟนแอบแอบอิงเอาความเนียนความนิ่ง มากลิ้งมากลอกหลอกกัน ซื้อของมาให้ ข้อความหวานหวานส่งหา เลิกงานแวะมา ได้ยังก็มาแบ่งปัน ไอ้มีแฟนแล้วยังหาเรื่องแซวมาเดาใจกัน มาอยู่กับน้องนานนานบ่สงสารแฟนอายหรือ ไง ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้านจะได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้โดนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ กอดเขา กอดเขาอุ่นบ่อายบ่แม่นว่าน้องเว้าใส่แต่ถามจากใจ คนยัง หักอายเว้าน้ำพอดีพอให้เหมือนได้เดินหายใจผู้สาวเหงาเว้าหลายบ่ได้ลอยส่งเฟซอายก็อย่าว่า กันเด้อ คอยลอยน้ำน้ำคอยทั้งวังอิงคอยอิงวางได้ ยังเกิดหอดอยู่เด้อายแนวใดก็ได้บ่เริ่มจางยางเป็นขาดความคู่พลาบ่อยู่ให้เดินร่วมทางก็คอยไปคิดไปขวางทั้งอายกับเขาให้หูอัง เอาใจ กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนของอายมันเยี่ยอุ่น ยามหนาวใจ รู้ไหมฉันต้องการคุณ ช่วยการุณเป็นผ้าห่มบังลมให้ที กอดน้องแน่นๆสองแขนอายอย่าวาง ขออยู่ข้างๆเพื่อสร้างความมั่นใจ ยามใกล้ชิดกัน นับวันก็ยิ่งสดใส เส้นทางรักยังยาวไกลสายใยให้เราผูกพัน กอดน้อง กอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนสัญญาว่าบ่จากกัน รักต้องมีทรงอยู่ที่เราสองคนเท่านั้น อยากให้อายกอดทุกวันเพื่อยืนยัน รักจริง จากใจ ขอบคุณจ้า ตัวแป้งมาจากไหนฝากเด้อค่ะจากต้นฉบับกอดเขาอุ่นบอแล้วก็กอดน้องแน่นๆกับพี่น้อง หลากหลายผลงานเพลงของสู่สายใยติดตามได้ใน YouTube นะคะ ขอบคุณค่ะ เอาบอกกล้าเจอย่านเพลอใจไปก่อนอีกหนึ่งผลงานเพลงกับพี่น้องมันม้วนในช่วงนี้ของพิเศษค่ะ ต้องจบจริงจังทางที่อย่างจริงใจเมื่อหนทางไปสองเราเจอทางตันถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องเห็นหน้ากันกับความสัมพันธ์คบกันเป็นอายเป็นน้อง ขอเก็บข้าวของออกจากห้องใจอายจะอยากอาใจบ่ไว้ใจเจ้าของไอเป็นตาหักเป็นตาจีเป็นตาจองเมื่อมาเจอน้องไอมีเจ้าของหัวใจ บอกมาเจอยันเพลอใจไปกอดเพราะความคิดฮอดบอกอภัยออกภัยบอกว่าเจอยันเพลอเล่นไปกอดแต่หาที่จอดให้ความคิดฮอดบ่ได้ต้องตกใจดำทั้งทั้งที่น้ำตาไหลต้องตกใจดำทั้งทั้งที่น้ำตาไหลก็ยอมตัดสายเมื่อยามที่อายขอ เมื่อสุดทางตันก็อยากมาฟังเรื่องนี้ น้องขอเดินหลีกจากเส้นทางคบหาเป็นมือที่สามในความหมู่ที่ผ่านมา ไอ้เบาด้วยน้ำตาก่อนโบกมือลาแฟน ขอบคุณค่ะ มันเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยมาโดนเราได้นี่ จ้าขอบคุณค่ะ บอกลาเจอยังเผลอใจไปกอดเพราะความคิดฮอดบอกว่าไทยออกไป บอกลาเจอยังเผลอแนมไปกอดแต่หน้าที่ต่อให้เจ้าอดก็ได้ต้องกดใจดำทั้งทั้งที่น้ำตาไหลต้องกดใจดำทั้งทั้งที่น้ำตาไหลก็ยอมรับสายเมื่อยามที่อายโทรหา เมื่อสุดทางนั้นก็อยากมากักได้อีกน้องขอเดินหลีกจากเส้นทางคนหาเป็นหลีกที่สางในความบ่ฮู้ที่ผ่านมาให้เบาด้วยน้ำตาก่อนโบกมือลาแฟน ไปกันต่อเลยค่ะ หอยกอดพวกยาร้อยกับพี่น้องนะคะมันมวนในช่วงนี้ เสียงตะวันเยาบอนใจห้อมหอนปวดร้าว